สวัสดีครับ พบกับพี่หมี DIY อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหินเจียแบบมีสายของ DEWALT รุ่น DWE4118 นะครับ ซึ่งตัวนี้ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ 950 วัตต์ น่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน โอเค เปิดกล่องมาเลยนะครับ ก็ที่กล่องก็จะเขียนชื่อรุ่นนะครับ DWE4118 นะครับ ตัวนี้เป็นหินเจียแบบมีสาย ให้ระบบมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับแบบมีสายทั่วไปนะครับ ตัวนี้เขียนว่า Made in China นะครับ แล้วก็บอกกำลังไฟ บอกความเร็วรอบไปด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญคือ DEWALT เนี่ยเขาการันตีห้าง 3 ปี น่าสนใจมาก ในกล่องนะครับก็จะมีตัวมือจับนะครับ เป็นตัวเสริมซึ่งแถมมาให้ แล้วก็จะมีตัวบังใบนะครับ เป็นเหล็กชุบสีมานะครับ ก็ดูแข็งแรงแล้วก็หนาดีนะครับ เป็นโลหะ น่าจะเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ที่ให้มา แล้วก็จะมีตัวขันนะครับ เป็นประแจขันตัวล็อกใบนะครับเหล็กที่ให้มาดูหนาดีนะครับ แล้วเป็นเหล็กชุบสี จับดูเหมาะมือดีนะครับ ไม่กัดมือนะครับตอนที่ใช้ โอเค มาดูตัวหินเจียกันบ้างนะครับ หินเจียเวลาจับครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมี body ที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับหินเจียที่เคยใช้ทั่วไป แล้วก็จะรู้สึกว่ามันยาวนะครับ หัวด้านบนก็จะเป็นโลหะนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่คือไฮไลท์ก็คือสามารถปรับรอบได้นะครับ รุ่นนี้ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็เป็น max นะครับ ก็คือ 6 ระดับนะครับ ที่สามารถปรับได้ อันนี้คือไฮไลท์ของตัว DEWALT ตัวนี้เลยนะครับ ตัวบนนะครับก็จะเป็นตัวล็อกใบนะครับ ไว้สำหรับเวลาที่เราถอดเปลี่ยนใบนะครับ ก็กดล็อกตรงนี้ได้ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่อยู่ด้านท้ายนะครับ เหมือนบางยี่ห้อหรือบางรุ่นนะครับ กดขึ้นก็จะล็อกนะครับ แล้วก็กดลงก็จะปิดนะครับ ดูสเปคคร่าวๆนะครับ DEWALT DWE 4118 นะครับกำลังไฟฟ้า 950 วัตต์นะครับ ใช้แรงดันไฟฟ้า 220-240 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับ 3,000 ถึง 11,000 รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 1.91 กิโลนะครับ ก็เกือบๆ 2 โล ใบก็จะหมุนขวาตามมาตรฐานปกติของหินเจียทั่วไปนะครับ เรามาลองวัดความยาวกันดู ความยาวที่เราวัดได้นะครับ อยู่ที่ 28 เซนนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันยาวไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับหินเจียในวัตต์ประมาณนี้นะครับ ก็จะถือว่าไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ในกล่องก็จะให้ใบคู่มือกับคู่มือการใช้งาน แล้วก็ใบรับประกันมาให้ด้วย body โดยรวมนะครับ รู้สึกว่าจะกระชับมือพอใหญ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวลองใส่ตัวช่วยจับดูนะครับ ผมถนัดขวาผมก็จะใส่ทางด้านซ้าย นะครับ ก็ขันเข้าไปแล้วก็ บิดแค่พอตึงมือนะครับ ก็จะอยู่แล้ว ลองจับดูก็มั่นคงดีนะครับ มั่นคงกระชับดีเพราะด้วยทรงที่มันใหญ่และยาวเนี่ย พอมีมือจับช่วยมันจะจับถนัดกว่า อันนี้ผมลองเอา MAKTEC ตัวที่ใช้ประจำนะครับ ใช้มานานแล้วตัวนี้เป็น 10 ปีนะครับเราลองมาวัดกันดู คือจะเห็นได้ว่าตัว DEWALT dwe 4118 เนี่ยจะยาวกว่ากันสักประมาณ 3-4 เซน แล้วก็ ตัว body จะรู้สึกว่าใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับ เวลาที่กำเข้าไป แต่ก็ น้ำหนักเวลาจับไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันมากนะครับ จะยาวมาทางด้านท้ายนิดนึง นะครับ ส่วน MAKTEC จะดูสั้นกว่า แต่ต้องบอกว่า MAKTEC ตัวนี้นะครับ กำลังไฟนะครับมันอยู่ที่ 570 วัตต์นะครับ ซึ่งมันน้อยกว่าตัว DEWALT ตัวนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะ DEWALT ตัวนี้อยู่ที่ 950 นะครับ ก็จะแตกต่างกันเยอะ body มันเลยต่างกันนะครับ อันนี้พอเข้าใจได้ สายไฟที่ให้มานะครับ ยาว 2 เมตร ก็ตัวสายไฟนิ่มดีแล้วก็มีความโตกำลังดีนะครับ ปลั๊กให้เป็นแบบ หัวกลมมา 2 ขานะครับ ก็ปลั๊กแบบนี้เวลาใช้งานเสียบมันก็แน่นดีนะครับ แล้วก็ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นยางนะครับ ป้องกันเวลามันบิดหัก เวลาที่เราม้วนเก็บนะครับ หรือเวลาพับก็ป้องกันสายขาดในได้ดี หัวล็อกใบนะครับ เป็นแบบปกตินะครับ คือเกลียวขวานะครับ ก็จะมีแหวนตัวนอกนะครับ ที่ใช้ขันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นแหวนตัวใน ที่จะล็อกเข้ากับแกนเพลา เวลาใส่ก็ต้องดูให้ดีนะครับ มันจะมีฝั่งด้านหนึ่งที่สามารถล็อกแกนเพลาเข้าไปด้านในนะครับ ตัวแกนก็จะเป็นขนาด M10 มาตรฐานทั่วไปที่ใช้ในบ้านเรานะครับ ก็สามารถซื้อใบหินเจีย หรือพวกใบขัดกระดาษทรายขนาด M10 มาใส่ได้เลยนะครับ เวลาใส่ ดูให้ดีนะครับ เวลาเพราะมันจะมีร่องล็อกของมันอยู่นะครับ กดตัวล็อกปุ่มล็อกใบด้านบนแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ผมลองใส่ ใบตัดให้ดูนะครับ ก็ใส่ให้ตรงร่องปกติ แล้วก็ หันด้านที่ประกบใบนะครับ ขันหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป ผมแค่พอตึงมือแล้วก็ใช้ประแจ ช่วยขันจบอีกนิดนึง นะครับ ไม่ต้องขันแน่นมาก แบบนี้นะครับ พอใส่ได้แน่นนะใช้งานได้แล้ว แต่ใช้งานจริงๆ ถ้าใช้กับใบตัดนะแนะนำต้องใส่ตัวบังใบนะครับ อันนี้ผมลองใส่ให้ดูเฉยๆนะครับ ใช้งานจริงๆ ต้องใส่ตัวบังใบเพราะมันอันตรายนะครับ เวลาใส่ใบตัดหรือหินเจียอะไรก็ตาม เวลาถอดก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ใช้ประแจขันปกติทั่วไป อันนี้คนเคยใช้น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ มาลองดู ตัวปรับความเร็วรอบด้านท้าย ตรงนี้ นะครับ ปุ่มจะอยู่ด้านท้ายก็อย่างที่บอกมีตั้งแต่ เบอร์ 1 จนถึงเบอร์ 5 แล้วก็เบอร์ max นะครับ ก็คือจะทั้งหมด 6 ระดับ ปุ่มสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เราลองมาเปิดกันดูนะครับ เห็นเลยไหมครับ คือตัวนี้นี่คือเป็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาของ DEWALT นะครับ คือระบบ Soft Start นะครับ Soft Start เนี่ย เวลาที่เราเปิดในตอนแรกมันจะไม่กระชากเหมือนหินเจียทั่วไป ลมด้านหน้าที่พุ่งออกมานะครับ เป็นพัดลมเนี่ยมันจะมีพุ่งมาทางด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างใต้ใบตัดนะครับ ค่อนข้างแรงเลยเวลาที่ทำงาน ระบบ Soft Start ผม test ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เวลาที่เปิดเนี่ย มันได้ feeling ที่นิ่มมาก นะครับ คือค่อนข้างแตกต่างจากหินเจียที่เคยใช้เลย ระบบนี้ผมว่า work เพราะถ้าคนเคยใช้หินเจียเนี่ยจะรู้เวลาที่เรามันเปิดขึ้นมา แล้วมันหมุนด้วยความเร็วเป็นหมื่นรอบนะครับ มันจะกระชากแล้วมันจะสะบัด แต่อันนี้ไม่มีอาการสะบัดเลยครับ เสียงนิ่มมาก อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งนะครับ นี่ผมเปิดเบอร์เบาสุดนะเบอร์1นะครับ ค่อยๆเร่งเสียงขึ้นมา แบบนี้นะครับ เสียงนิ่มนะครับ แล้วก็ไม่ดังกราวมากนะครับ อยู่นิ่มนวลเลยนะครับ ใช้งานโอเคเลยผมชอบเลยตัวนี้ เสียงนิ่มดีนะครับ กดปิดตรงนี้ แล้วมีระบบอีกระบบหนึ่งก็คือ No Volt นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวปลั๊กนะครับ เป็นแบบสวิตช์เปิดปิดได้ เพื่อทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดนะครับ ทดสอบให้ดู หลักการทำงานนะครับ ก็คืออย่างเวลาที่เราเปิดแบบนี้นะครับ หินเจียทำงาน นะหินเจียทำงาน แล้วเราดับไฟนะครับ หรือชักปลั๊กออก เครื่องจะดับใช่ไหมครับ แล้วเวลาที่เรากลับมาเปิดต่ออีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่ทำงานนะครับ ทั้งที่สวิตช์เปิดอยู่ เราจะต้องปิดแล้วกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง เครื่องถึงจะทำงาน ระบบนี้สำคัญยังไงนะครับ และดียังไง คือเวลาที่เราใช้หินเจียโดยปกติเนี่ย บางทีเรา ถอดปลั๊กแล้วเรากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเราลืมเปิดสวิตช์ค้างไว้หรือมีคนมากดเล่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราไม่ได้ระวัง พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเครื่องมันทำงานเลย อันนี้อันตรายกับผู้ใช้มาก ซึ่งผมมองว่าระบบนี้คือ No Volt ของ DEWALT เนี่ย work มาก นะครับ ช่วย safety ผู้ใช้ได้ดีนะครับ เพราะหินเจียทำงานด้วยความเร็วสูงนะครับ จุดประสงค์ที่ผมซื้อมาใช้เลยนะครับทำไมถึงต้องเลือกตัวหินเจียที่มันปรับรอบได้นะครับ เพราะผมต้องการซื้อมาใช้กับใบขัดกระดาษทรายนะครับ ผมต้องการใส่แป้นขัดแบบนี้ ซึ่งใบขัดกระดาษทรายถ้าคนเคยใช้กับหินเจียก็จะรู้ดีว่ารอบมันสูงมากนะหินเจียโดยปกติแล้วมันไม่สามารถปรับรอบได้ พอปรับรอบไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือมันจะกินไม้ค่อนข้างแรงมากนะครับ หมุนไปหมื่นรอบจริงๆรอบมันไม่เหมาะสมกับการขัดไม้ยิ่งเจอไม้เนื้ออ่อนนะครับ ผมถึงซื้อตัวปรับรอบมานะครับ วิธีใส่ใบก็ง่ายๆนะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับเกี่ยวเข้าไปหมุนแค่ปอตุงมือก็จะเอามาใช้ขัดกระดาษทราย ลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองขัดไม้กันดูนะครับ ก็อย่าลืมใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับ อันนี้เป็นไม้สนนะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากเบอร์1ซึ่งเป็นเบอร์ที่เบาสุดจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 รอบนะครับ เปิดดูมีระบบ soft start นะครับ นิ่มมือมากเลยนะครับ อันนี้ผมใส่โดยไม่ใช้ตัวประคอง นะครับ ถอดตัวประคองออกลองดูนะครับ ในรอบต่ำสุดนะครับ ซึ่งใบขัดกระดาษทรายเนี่ย คือจะรู้ว่าหน้าสัมผัสมันเยอะกว่าพวกหินเจียนะครับ หรือใบตัดทั่วไป เวลาที่เราใช้เนี่ยแล้วมันหน้าสัมผัสเยอะเนี่ยมันจะสะบัดค่อนข้างแรง เมื่อกี้ใช้รอบต่ำนะครับ มันมีอาการสะบัดเพิ่มขึ้นมา ผมจะเพิ่มความเร็วไปอยู่ที่เบอร์3ก็คาดว่าน่าอยู่ประมาณสัก 4-5,000 รอบ อันนี้ใช้แบบมือเดียวขัดนะครับ ขัดได้สบายเลยแล้วก็แรงมากนะครับ ขัดแป๊บเดียวนะครับ ฝุ่นออกมาเยอะมาก คราวนี้ผมจะลองใส่ตัวช่วยประคอง เพื่อใช้งานแบบ2มือบ้างนะครับลองดูอีกที ว่าเป็นยังไง พอใส่ตัวช่วยประคองนะครับ มีตัวหินเจียมีความมั่นคงสูงนะครับ เพราะว่า ใช้2มือช่วยจับนะครับ เราก็จะสามารถคุมระนาบการขัดเนี่ยไม่ให้มันกินไม้จนมากเกินไปได้ และคุมน้ำหนักได้ดีกว่า นะภาพรวมที่ใช้นะครับ ตัวนี้ผมมองว่าไฮไลท์หลักอยู่ที่การปรับรอบได้ แล้วก็ระบบ safety ที่ DEWALT เขาให้มา มาดูเนื้อไม้กัน ผิวเรียบเลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่ยังไม่ได้ขัดนะครับ นี่คือส่วนที่ขัดแล้ว นี่เราขัดแป๊บเดียวนะครับ ฝุ่นออกมาเยอะมาก แล้วก็ผิวเรียบ แต่เครื่องขัดแบบนี้จะเหลือร่องรอยกระดาษทรายนะครับ เพราะผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 นะครับต้องไปเก็บด้วยเครื่องขัดแบบสั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บผิว แต่นี้ใช้สำหรับเปิดหน้านะครับ ที่ต้องการความเร็วและความแรงนะครับ ก็จะใช้หินเจียตัวนี้ภาพรวมนะครับของตัวนี้ผมมองว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็จุดแข็งก็คือระบบ Soft Start นะครับ กับการปรับความเร็วรอบได้ แล้วก็มี Safety มาให้นะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้ช่วยให้ผู้ใช้นะครับ ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือมือใหม่นะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่หาได้ใน Shopee อยู่ประมาณสัก พันปลายๆถึง 2,000 นะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะหาดูได้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ขายนะ ผมแจ้งไว้ก่อน สินค้าทุกตัวที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่ได้ขายนะครับ ก็เป็นผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ อยากให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่สนใจ จะซื้อใช้และหาข้อมูลไม่ได้นะครับ หรืออยากจะดูรีวิวทดลองก่อนนะครับ ก็เลยมารีวิวกันให้ดูนะครับ ก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ เผื่อเป็นข้อมูลช่วยตัดสินใจ หวังว่าคงได้ประโยชน์ครับ ขอบคุณมากครับ